บทที่ 5 มารไม่มีบารมีไม่เกิด พระบัวเหียวนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทั้งที่รู้ว่าท่านสัพยอก แต่ใจก็แสนจะปลื้ม อย่างน้อยมันก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าสักวันหนึ่ง ท่านคงจะได้เห็นหนอ เช่นคนอื่นๆบ้าง ก็คุณนายลำไยอ่านหนังสือไม่ออกแท้ๆ ยังได้นี่นา ท่านมีภาษีกว่าคุณนายคนนั้นตั้งแยะ แถมยังเดินจงกรม นั่งสมาธิเป็นอีกด้วย กำลังคิดเพลินๆ ท่านพระครูก็เอ่ยขึ้นว่า เอาละ ต่อไปนี้อาตมาจะสอนเดินจงกรมระยะที่สอง ซึ่งเป็นระยะที่ยากที่สุด ในบรรดาการเดิน6ระยะ ไหนบัวเหียวลองบอกมาสิว่า เดินจงกรมระยะที่สองมีกี่หนอ 2 หนอครับ ระยะที่สามก็3 หนอ ลูกศิษย์ตอบเกินคำถาม ถูกแล้ว ระยะที่สองให้บริกรรมว่ายกหนอ เหยียบหนอ ขณะที่ปากว่ายก ก็ให้ยกเท้าขวาขึ้นช้าๆ สูงจากพื้นประมาณ3 นิ้ว ยกเสร็จจึงว่าหนอ แล้วจึงค่อยๆเลื่อนเท้าไปข้างหน้าช้าๆ ที่ว่ายากมันยากตรงนี้ เลื่อนเท้าเสร็จแล้ว จึงว่าเหยียบ พร้อมกับเหยียบลงไปช้าๆ เมื่อเท้าถึงพื้นเรียบร้อยแล้วจึงว่าหนอ จากนั้นจึงย้ายสติมาไว้ที่เท้าซ้าย ทำแบบเดียวกัน เมื่อเดินจนสุดทางแล้วให้กำหนดกลับ ท่านเดินให้ดูอีก 3-4 ก้าว และจึงบอกคนทั้งสี่ มีพระหนึ่งคฤหัสถ์3ให้ทดลองเดิน คนเป็นครูเดินได้อย่างไม่ยากนัก แต่คนเป็นพระถึงกับเหงื่อตก คิดจะค้านพระอุปัชฌาย์ว่า ก็ไหนหลวงพ่อว่าให้เดินวันละ1ระยะยังไงล่ะ แล้วทำไม3คนนี้ถึงเดินวันละ2ระยะได้ ก็เลยเลิกล้มความตั้งใจ กระนั้นเสียงพระอุปัชฌาย์ก็ยังลอยมาเข้าหูว่า3คนนี้เดินระยะที่1 6 ชั่วโมงติดต่อกัน โดยไม่หยุดพัก ก็เลยได้มาเดินระยะที่2ได้ เมื่อเห็นว่าแต่ละคนเดินได้ถูกต้องดีแล้ว ท่านพระครูจึงสั่งว่า เอาละกลับไปเดินระยะที่1กับระยะที่2อย่างละครึ่งชั่วโมง นั่งอีก1 ชั่วโมง พยายามใช้เวลาเดินกับนั่งให้เท่าๆกัน ใครปฏิบัติครบ2 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่ง่วง ก็ให้ทำใหม่อีกเป็นรอบหนึ่ง จนกว่าจะง่วง เมื่อล้มตัวลงนอน ให้เอามือวางบนท้อง พยายามจับให้ได้ว่าหลับไปตอนพองหรือว่าตอนยุบ แล้วอย่าลืม ตี 4ต้องลุกขึ้นมาเดิน1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมง พรุ่งนี้8 โมงเช้าค่อยมาสอบอารมณ์ แต่ถ้าใครมีปัญหา ก็มาที่กุฏิอาตมาได้ตลอดเวลา ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าหลับอยู่ก็ให้เด็กปลุกได้ ท่านพระครูพูดเปิดทางเอาไว้ เพราะเห็นหนอบอกว่าคืนนี้ พระใหม่จะเจอปัญหา แยกกันไปอย่างที่พักของตนแล้ว ครู3 คนก็ลงมือปฏิบัติตามที่ท่านเจ้าอาวาสสอน คือเดิน1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมง เสร็จแล้วครูบุญมีกับครูอรุณจึงสวดมนต์ไหว้พระ ปูเสื่อกางมุ้ง แล้วก็นอน ส่วนครูสฤษดิ์คิดว่า จะต้องตักตวงความรู้กลับไปบ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงปฏิบัติต่ออีก1 รอบ ดังนั้นขณะที่ครูน้อย2 คนกำลังหลับอย่างมีความสุขอยู่นั้น คนเป็นครูใหญ่กำลังยกหนอ เหยียบหนอ อย่างมีความสุขไม่แพ้กัน สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จ พระบัวเหียวตั้งนาฬิกาปลุกไว้1 ชั่วโมง แล้วจึงเดินจงกรมระยะที่1เดินอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง จึงเปลี่ยนเป็นระยะที่2ซึ่งท่านไม่ถนัดนัก หากก็เดินจนกระทั่งเสียงกริ่งนาฬิกาดังขึ้น ท่านเดินไปกดปุ่มตั้งใหม่อีก1 ชั่วโมง แล้วกำหนดนั่งสมาธิ อาการพองยุบคล่องตัวขึ้น ไม่อึดอัดขัดข้องเหมือนเมื่อตอนเช้า ท่านนั่งไปเรื่อยๆ กระทั่ง 45 นาทีผ่านพ้นไป จึงรู้สึกปวดที่ขาทั้งสองข้าง แรกๆก็พอทนได้ ท่านจึงกำหนดรู้หนอ ครั้นปวดมากเข้าจึงเปลี่ยนเป็นปวดหนอ แล้วก็ไม่ใส่ใจ กลับไปจับพองยุบต่อ โดยไม่เปลี่ยนแปลงท่านั่ง เมื่อจิตเริ่มตั้งมั่นเป็นสมาธิ อาการปวดดูเหมือนจะทุเลาลง ท่านรู้สึกสบายขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นกำหนดสุขหนอ ได้ จึงเสียดายนักเมื่อกริ่งนาฬิกาดังขึ้น พระใหม่กำหนดลืมตา เอื้อมมือกดปุ่มนาฬิกา และลุกขึ้นเดินจงกรมระยะที่หนึ่งใหม่ คราวนี้ท่านไม่ตั้งเวลา จะเดินจะนั่งจนเป็นที่พอใจ โดยไม่ต้องให้เวลามาเป็นตัวกำหนด ท่านเดินขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ อยู่พักใหญ่ๆ จึงเปลี่ยนมาเป็นยกหนอ เหยียบหนอ ระยะที่สองเดินยาก ท่านก็เลยเดินน้อยหน่อย เสร็จแล้วจึงกำหนดนั่ง อยากได้อารมณ์เหมือนเมื่อตะกี้ เพราะมันสุขสบายดีแท้ ภิกษุหนุ่มรู้ตัวดอกว่ากำลังถูกมารหลอกล่อให้หลงทางเสียแล้ว ท่านนั่งกำหนดพองหนอยุบหนอไปเรื่อยๆ รู้สึกชุ่มชื่นฉ่ำในหัวใจ อาการปวดเมื่อยไม่ปรากฏ ท่านสบายเสียจนไม่ยอมกำหนดสุขหนอ เพราะกลัวมันจะหายไป พระบัวเหียวเพลิดเพลิน ในสุขกระทั่งลืมแม้องค์บริกรรม เมื่อไม่กำหนดพองยุบ สติก็เผลอไผล จิตจึงฟุ้งซ่านล่องลอยไป ในภาวะนั้นท่านเห็นตัวเองลอยอยู่กลางนภาอากาศ มีรัศมีสวยงามแผ่ซ่านออกมาจากกาย เสียงไพเราะกระซิบข้างหูว่า ท่านสำเร็จแล้ว ท่านสำเร็จแล้ว ไปสิท่องเที่ยวไป อยากไปไหนก็ไปได้ทุกแห่งหน ถ้าอย่างนั้นฉันอยากไปนรก ช่วยพาไปหน่อย ท่านพูดโต้ตอบกับเสียงไพเราะนั้น ไม่ต้องพา ท่านไปเองได้เพียงแค่นึกก็ถึงแล้ว จริงเหรอ เอาละถ้าอย่างนั้นฉันจะนึกอยากไปเมืองนรก และท่านก็รู้สึกว่าตัวเองล่องลอยไปถึงเมืองนรก เห็นโยมบาลกำลังตักน้ำที่กำลังเดือดอยู่ในกระทะทองแดง กรอกปากบิดา ท่านจึงพูดกับโยมบาลว่า ท่านโยมบาล อาตมาจะพาไปเที่ยวเมืองสวรรค์ ขอให้ช่วยโยมบิดาอาตมาขึ้นจากนรกด้วยเถิด คนที่ท่านกำลังเอาน้ำร้อนกรอกปากอยู่นั่นแหละ คือโยมบิดาของอาตมา หลวงพี่ที่เคารพ นับประสาอะไรที่จะช่วยโยมบิดาของหลวงพี่ได้เล่า แม้แต่แม่ยายผม ผมยังช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้จริงๆ ภรรยาเขาขอร้องมา บอกให้ช่วยแม่ด้วยนะพี่นะ นึกว่าสงสารแก แม่ยายท่านทำบาปอะไรมาล่ะ แกฆ่าสัตว์พวกหมู เป็ดไก่ห่าน ถ้ามาไหว้เจ้าตอนตรุษจีนน่ะ ใจคอแกโหดเหี้ยมทารุณดุร้าย ก็ท่านยมบาลทำไม ไม่ช่วยให้ได้ล่ะ โธ่หลวงพี่ ไอ้ผมก็อยากจะช่วย แต่โจทย์มันมาประท้วงกันเต็มไปหมด ทั้งหมูเป็ดไก่ห่าน ดูสิมันยืนประท้วงอยู่นั่น ส่งเสียงร้องระงมเลย พระบัวเหียวมองออกไปก็เห็นจริงดังที่ยมบาลว่า เหล่าสัตว์นั้นส่งเสียงร้องเซ็งแซ่ จับความไม่ได้ ไม่ได้นะยมบาลช่วยไม่ได้ ยายคนนี้ทำให้พวกฉันทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ถ้ายมบาลช่วยมัน พวกฉันจะไปฟ้องพญายมราชให้ลงโทษท่าน โจทย์ขู่ เห็นไหมหลวงพี่ เห็นหรือยังว่าผมช่วยไม่ได้จริงๆ ถ้าผมช่วยโยมบิดาหลวงพี่ เดี๋ยวพวกวัวควายมันก็ไล่ขวิดผมตายเท่านั้น ก็โยมบิดาหลวงพี่ฆ่าวัวฆ่าควายไว้เป็นร้อยเป็นพันตัว ถ้าไม่เชื่อผมจะไปเปิดบัญชีให้ดูก็ได้ ไม่ต้องหรอกท่านโยมบาลอาตมาเชื่อท่าน พูดกับโยมบาลแล้วก็หันไปพูดกับโยมบิดาว่า โยมพ่อ อาตมาพยายามช่วยแล้ว แต่โยมบาลเขาไม่ยอม โยมพ่ออดทนไปก่อนนะ อาตมากำลังปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ที่วัดป่ามะม่วง และจะแผ่ส่วนกุศลมาให้ อาตมาขอลา จะไปดูสวรรค์สักหน่อย และท่านก็ล่องลอยออกจากเมืองนรกไปเมืองสวรรค์ เพื่อเยี่ยมเยียนเสีย เยี่ยมเยียนสวรรค์เสียทุกชั้น ตั้งแต่จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปารนิมิตวสวัตดี ได้เห็นเทพบุตรเทพธิดาเหาะไปมาอยู่ในอากาศ รูปร่างสวยงาม มีเครื่องประดับทำด้วยเพชรนิลจินดา ส่องแสงเป็นประกายวูบวาบ เมื่อเห็นท่านลอยผ่านหน้าเทพบุตร เทพธิดาเหล่านั้นต่างยกมือทำความเคารพ ท่านทักทายปราศัยอยู่กับพวกเขา จนได้เวลาอันสมควรแล้วจึงลอยกลับมายังกุฏิ เห็นกายเนื้อของท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ ก็รู้ว่าร่างล่องลอยอยู่นี้เป็นกายทิพย์ จึงลอยไปเข้ากายเนื้อ และจึงกำหนดลืมตา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านสดๆร้อนๆนี้ ทำให้ท่านเข้าใจผิดคิดไปว่าตัวเองสำเร็จแล้ว จึงอยากจะไปกราบเรียนให้ท่านพระครูทราบ ขณะนั้นเป็นเวลา 2:00 คงจะรอให้ถึงรุ่งเช้าไม่ไหว เพราะใจมันร้อนรน อยากให้พระอุปัชฌาย์ได้รู้ว่าลูกศิษย์ของท่าน สำเร็จแล้วเห็นหนอแล้ว พลันก็นึกถึงท่านพูดอนุญาตไว้เมื่อตอน3 ทุ่มเศษ แสดงว่าท่านจะต้องรู้ ศิษย์ของท่านจะมาหาในคืนนี้ คิดได้ดังนั้นจึงเดินดุ่มๆไปยังกุฏิเจ้าอาวาส โดยไม่สะทกสะท้านต่อความหนาวเย็นของอากาศ สุนัข 3-4 ตัวเห็นคนเดินดุ่มๆมาในยามวิกาลเช่นนั้น ก็ส่งเสียงเห่ากันโชกขึ้น แล้วพากันวิ่งกรูเข้ามา พระบัวเหียวจึงต้องส่งเสียงทักทายออกไป สุนัขเหล่านั้นพร้อมใจกันหยุดเห่า และก็วิ่งกลับไปยังที่ที่ของตนนอน สมชาย สมชายไปเปิดประตูหน่อย ท่านตะโกนเรียกลูกศิษย์วัด เด็กหนุ่มงัวเงียลุกขึ้นมาเปิดประตู แล้วจึงถามอย่างไม่พอใจนัก หลวงพี่มาทำไมดึกดึกดื่นดื่นผมกำลังหลับสบายสบาย หลวงพ่อหลับหรือยัง ถามแทนคำตอบศิษย์วัดมองขึ้นไปเห็นไฟยังสว่างอยู่จึงตอบว่า ยังมั้ง ไฟยังเปิดอยู่นี่ ขอขึ้นไปพบท่านหน่อยดีไหม ให้ผมไปถามท่านดูก่อน ปกติไม่อนุญาตให้ใครขึ้นไปข้างบน พูดแล้วก็ขึ้นไปหาท่านพระครู ยังไม่ทันพูดอะไรท่านก็พูดขึ้นเสียก่อนว่า พระบัวเหียวใช่ไหม บอกให้รออยู่ก่อน ประเดี๋ยวฉันจะลงไป และท่านก็ก้มหน้าก้มตาเขียนหนังสือต่อไปอีกสักครู่ จากนั้นจึงลงมาข้างล่าง มีอะไรหรือท่านทักขึ้น หลวงพ่อยังไม่จำวัดอีกเหรอครับ พระใหม่ถาม ยัง หมู่นี้งานยุ่งมาก ฉันลืมนอนมาหลายวันแล้ว หลวงพ่อไม่ง่วงเหรอครับ ฉันกำหนดสติอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยแก้ง่วงได้ จำไว้เวลาเธอง่วงมาก ให้ตั้งสติไว้ตรงหน้าผากแล้วกำหนดง่วงหนอ ง่วงหนอ รับรองว่าหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง พระบัวเหียวกำลังจะเอ่ยปากพูด ก็พอดีท่านพระครูพูดขึ้นว่า นี่เธอรู้ไหม ฉันกำลังเขียนหนังสือคู่มือสอบอารมณ์กรรมฐาน เขียนมาได้100 กว่าหน้าแล้ว เผื่อว่าฉันตายไป จะได้มีตำราไว้สอบอารมณ์ในการปฏิบัติ หนังสือแบบนี้ยังไม่เคยมีใครเขียนมาก่อน จวนเสร็จหรือยังครับ ยัง คงอีกหลายปี นี่ฉันเขียนมาปีกว่าแล้ว เพิ่งได้100 กว่าหน้าเอง มันไม่ใช่เขียนง่ายๆเอาละ ทีนี้เธอมีอะไรก็ว่าไป เสร็จธุระแล้วจะได้กลับไปเขียนหนังสือต่อ ท่านต้องพูดกันเอาไว้ก่อน เพื่อให้ผู้เป็นศิษย์รู้ว่าท่านมีงานที่จะต้องทำรออยู่ หลวงพ่อครับ ผมได้เห็นหนอแล้วครับ บอกอย่างปีติ เร็วถึงขนาดนั้นเชียวหรือ แล้วรู้ได้ยังไงล่ะ หรือว่ามีใครมาบอก ครับมีเสียงมากระซิบข้างหู กระซิบว่ายังไง บอกว่าท่านสำเร็จแล้วท่านสำเร็จแล้วครับ อ๋อ ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม พระบัวเหียวเลยทำหน้าปั้นยาก ท่านพระครูยิ้มแบบนี้ทีไร เป็นได้เรื่องทุกที แล้วเสียงที่เธอได้ยินเป็นเสียงเดียวกับเสียงที่ได้ยินเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า ไม่ใช่แน่ๆครับ เสียงเมื่อคืนไพเราะน่าฟังมาก แล้วเขาว่ายังไงอีก พระอุปัชฌาย์ซัก เขาบอกให้ผมท่องเที่ยวไป อยากไปไหนก็ไปได้ทุกหนทุกแห่ง เพียงแต่นึกเท่านั้นก็ไปได้ ผมก็เลยไปเที่ยวเมืองนรกสวรรค์ ที่เมืองนรก ผมพบโยมพ่อด้วย ผมขอร้องโยมบาลให้ช่วยพ่อ แต่ท่านบอกว่าช่วยไม่ได้เพราะแม้แต่แม่ยายท่านเอง ท่านก็ยังช่วยไม่ได้ เหมือนฉันเปียบเลย ฉันก็เคยไปเห็นเมืองนรกมาแล้ว ก็เจออย่างที่เธอเล่ามานี่แหละ พระบัวเหียวยิ้มแป้น เมื่อท่านพระครูบอกว่าท่านได้เคยเห็นนรกมาแล้วเช่นเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นผมก็สำเร็จแล้วจริงๆใช่ไหมครับ ถามอย่างตื่นเต้นใครบอกเธอล่ะบัวเหียว เธอถูกมารมันหลอกเอานะสิ ถูกมารหลอกเหมือนกับที่ฉันเคยถูกหลอกมาแล้ว คราวนี้พระบัวเหียวถึงกับใจฝ่อแฟบลงไป ถามเสียงอ่อยว่าหมายความว่าอย่างไรครับแสดงว่าผมเห็นไม่จริงใช่ไหมครับจริงสิ เธอเห็นจริงๆแต่สิ่งที่เธอเห็นมันไม่จริง เข้าใจหรือยังล่ะยังไม่เข้าใจครับหลวงพ่อกรุณาขยายความหน่อยเถอะครับ ผมชักงงคนซื่อตอบซื่อๆ คือที่เธอเห็นนรกสวรรค์น่ะเธอเห็นจริงๆ เหมือนกับตอนที่ฉันเห็นจริงๆแต่นรกสวรรค์ที่เธอเห็นหรือที่ฉันเห็นนั้น มันไม่จริงเรียกว่าเราสองคนต่างไปเจอไปเห็นของไม่จริงมาว่างั้นเถอะ ที่ว่าไม่จริงเพราะมันเป็นภาพลวงตา จิตของเราเป็นผู้สร้างขึ้น เขาเรียกว่าเทวปุตตมาร ฉันจึงว่าเธอถูกหลอกเอา เอาละ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่านรกสวรรค์ไม่ได้มีอยู่จริงใช่ไหมครับ มีสิ เป็นชาวพุทธจะว่านรกไม่มีได้ยังไง อีกหน่อยถ้ามีเวลาอ่านพระไตรปิฎกซะ จะได้หายสงสัย นั่นอยู่ในตู้นั่น ท่านชี้ไปที่ตู้พระไตรปิฎก ซึ่งมีหนังสือ เล่มสีน้ำเงินบรรจุอยู่เต็ม หลวงพ่อครับ ในเมื่อนรกมีจริงและทำไมสิ่งที่ผมกับหลวงพ่อเห็นจึงไม่จริงล่ะครับ พระใหม่ยังไม่หายสงสัย แทนคำตอบท่านพระครูกับย้อนถามว่า เธอไม่แปลกใจบ้างหรือบัวเหียว ว่าเธอมาปฏิบัติแค่2 วันสามารถเห็นนรกสวรรค์ ที่คนอื่นเขาปฏิบัติกันมาเป็นสิบสิบปีก็ยังไม่เห็น มันแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนนี่ครับ คนซื่อเลี่ยงตอบไปอีกทาง ตอบอย่างนั้นมันก็มีส่วนถูกอยู่เหมือนกัน นี่จำไว้นะบัวเฮียว อะไรก็ตามที่เธอเห็นตอนนั่งสมาธิ เธอสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง พิสูจน์ยังไงครับ ถามอย่างสนใจ ง่ายนิดเดียว เมื่อไรที่เธออิงบริกรรม ก็แน่ใจได้เลยว่าเธอ เห็นมันเป็นภาพลวง แต่ถ้าเธอเห็นทั้งๆที่ยังมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม สิ่งนั้นมันจริง พูดง่ายๆก็คือ ต้องเห็นขณะที่มีสติ ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจแล้วครับ หลวงพ่อครับ เมื่อกี้หลวงพ่อพูดถึง เทวปุตตมาร มันเป็นอย่างไรครับ อ๋อ มารที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่มาขัดขวาง ไม่ให้เราทำความดี อย่างการนั่งสมาธินี่ถือว่าเป็นความดีที่สุด เป็นความดีขั้นสูงสุด อย่าลืมทานศีลภาวนา สามอย่างนี้มีระดับไม่เท่ากัน การให้ทานถือเป็นความดีขั้นธรรมดา การรักษาศีลเป็นความดีขั้นสูงกว่าทาน การบำเพ็ญภาวนา เช่นการนั่งสมาธิการเดินจงกรม ถือเป็นความดีขั้นสูงสุด เมื่อไรที่เราทำความดีเมื่อนั้นจะต้องผจญมาร มารมี5ประเภทด้วยกันคือ ขันธมารได้แก่ ความปวดเมื่อยตรงโน้นตรงนี้ เวลาเธอปวดขาแทบหลุด นั่นแหละ เธอกำลังผจญกับขันธมาร กิเลสมารได้แก่กิเลสต่างๆ เช่น นั่งแล้วอยากเห็นเลข ก็เป็นโลภะ นึกขัดเคือง เครียดแค้นคนอื่น ก็เป็นโทสะ หรือนั่งเพลินๆติดสุขก็เป็นโมหะ เทวปุตตมาร ก็เช่น เห็นเทพบุตรเทพธิดา เห็นสวรรค์นรก อย่างที่เธอเผชิญมาแล้ว อภิสังขารมารได้แก่ ความคิดปรุงแต่งอยากเห็นโน่นเห็นนี่ อยากเห็นหนออยากสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ส่วนอันความสุดท้ายคือมัจจุมาร อันนี้ร้ายที่สุด เพราะถ้าตายแล้ว โอกาสจะมานั่งพองหนอยุบหนองก็ไม่มี เพราะฉะนั้น เธอจึงจะต้องรู้เท่าทัน สามารถขอให้จำไว้ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เพราะฉะนั้นเธอต้องเอาชนะมารให้ได้ พระบวชใหม่เดินกลับกุฏิอย่างเหงาหงอย แอบรำพึงในใจ ไม่น่าเลย ถูกมารหลอกเข้าจนได้